สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พบกับผมวาเลนไทน์นะครับในรายการปรัชญา หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการที่จะเอาแนวคิดปรัชญาที่น่าสนใจมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ โดยในวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าถึงเรื่องของนักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งในสมัยกรีกโบราณนะครับผมชื่อของเขาก็คือพลาโตนะครับผมและเป็นพิเศษในวันนี้เราจะเล่าเรื่องของพลาโตและอุปมาเรื่องถ้ำของเขานะครับผมจะเป็นยังไงนั้นเราไปรับชมกันเลยครับ โดยก่อนอื่นนะครับผมก่อนที่เราจะไปรับชมในเนื้อหานะครับผมผมก็อยากจะขอคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่ผมและทางทีมงานเนี่ยเราได้สรุปรวบรวมเนื้อหาจากทางคาบเรียนที่เราได้เรียนมาตลอดหลากหลายชั่วโมงนะครับมาสรุปเป็นข้อมูลที่สั้นเข้าใจง่ายกระชับรัดกุมเป็นการเปรียบเทียบต่างๆเพื่อให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้เข้าใจได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้นดังนั้นเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยคงจะไม่ได้เป็นเนื้อหาที่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับผมเพราะงั้นคลิปก็คงจะยาวเป็นสิบกว่าชั่วโมงเลยทีเดียวแต่เป็นเนื้อหาที่เราอยากจะให้ทุกคนได้เข้าใจบางเรื่องบางมุมจากเรื่องราวนั้นๆที่เราได้เรียนรู้มานะครับผมและผมเองก็คงไม่ได้เป็นอาจารย์ที่มีความรู้แน่นมากนะครับผมดังนั้นทุกท่านถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยและทุกท่านสามารถเพิ่มเติมเนื้อหาต่างๆได้ในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมกันเลยครับโดยเริ่มต้นจากพลาโตนะครับผมพลาโตเนี่ยเขาเป็นใครกันนะครับพลาโตเนี่ยเป็นนักปราชญ์ที่มีอิทธิพลมากที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์เป็นพิเศษประวัติศาสตร์ของตะวันตกนะครับผมท่านเนี่ยเป็นชาวเอเธนประเทศกรีกนะครับผมเขาเนี่ยเป็นลูกศิษย์คนสำคัญนะครับผมเป็นลูกศิษย์ของนักปราชญ์ชื่อดังอย่างโซเครติสนะครับผม และเขาเนี่ยยังเป็นอาจารย์สอนนักปราชญ์ชื่อดังอีกท่านหนึ่งนะครับผมก็คืออริสโตเติลนะครับเรียกได้ว่าสามท่านนี้นี่เป็นศิษย์กับอาจารย์ที่เรียกได้ว่าเรียกได้ว่าเป็นนักปรัชญาชื่อดังในสมัยนั้นเลยนะครับผมจนถึงปัจจุบันด้วยนะครับแนวคิดของท่านทั้งสามเนี่ยก็ยังคงส่งผลถึงปัจจุบันเป็นอย่างมากด้วยโดยแนวคิดของพลาโตหลักๆก็จะมีเรื่องราวหลากหลายนะครับผมแต่ผมจะนำเสนอสั้นๆในคลิปวิดีโอนี้นะครับตัวอย่างแรกคือแนวคิดของพลาโตที่สำคัญนะครับก็คือทฤษฎีเรื่องของแบบนะครับหรือว่า theory of forms นะครับโดยเขาเนี่ยเชื่อว่าโลกทางกายภาพของเราเนี่ยที่เราสัมผัสได้เนี่ยเป็นเพียงแค่เงาสะท้อนอ่ะเป็นเพียงแค่เงาสะท้อนของความจริงที่อยู่สูงกว่าเขาที่เราเรียกว่าแบบหรือฟอร์มนะครับผมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะไปสอดคล้องกับเรื่องที่เราจะมาเล่ากันในวันนี้เป็นอย่างมากด้วยนะครับต่อไปนะครับพลาโตเนี่ยก็ยังได้มีแนวคิดเรื่องของการปกครองเป็นการปกครองแบบนักปราชญ์กษัตริย์นะครับหรือว่า Philosopher King นะครับ โดยในหนังสือที่พลาโตได้เขียนไว้ในหนังสือเรื่องของ The Republic หรือเรื่องของสาธารณรัฐเนี่ยเขาได้เสนอว่าการปกครองที่ดีที่สุดนะในสมัยนั้นนะครับที่พลาโตได้เขียนไว้การปกครองที่ดีที่สุดคือการปกครองแบบนักปราชญ์กษัตริย์โดยพวกเขาเชื่อว่าคนที่จะมาปกครองได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีความรู้และปัญญามากที่สุดนะครับผมเพื่อเขาสามารถตัดสินใจเพื่อประโยชน์ส่วนรวมได้ดีที่สุดด้วยต่อมานะครับเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณนะครับผมซึ่งพลาโตเชื่อว่าวิญญาณของมนุษย์เนี่ยประกอบด้วยสามส่วนนะครับส่วนแรกคือเรื่องของเหตุผล reason นะครับ ส่วนที่สองคือเรื่องของจิตใจ spirit นะครับและสุดท้ายเรื่องของความอยากหรือ appetite นะครับผม และสุดท้ายนะครับเรื่องราวที่สำคัญนะครับผมที่เราจะมาเล่าในวันนี้ก็คือ อุปมาเรื่องถ้ำของพลาโตหรือ Allegory of Cave นะครับ โดยอุปมาเรื่องนี้เนี่ยได้เล่าว่าโดยทั่วไปเนี่ยคนเราเนี่ยเชื่อว่าการรับรู้ของเราเนี่ยเกิดจากประสาทสัมผัสนะครับผมหรือจิตเป็นบ่อกเกิดของความรู้ของเรา ภาพที่เราเห็นเสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นความจริงนะครับแต่สิ่งที่พลาโตคิดเนี่ยอาจจะสวนทางกับความเชื่อเหล่านี้ในสมัยนั้นนะครับผมโดยสิ่งที่พลาโตเขาเชื่อเนี่ยเขาได้นำเสนอออกมาผ่านทางเรื่องเล่าที่เป็นอุปมาอุปไมยนะครับผมโดยเรื่องเล่าของพลาโตเนี่ยก็เป็นดังนี้นะครับ เรื่องเล่าของพลาโตนะครับผมได้เล่าถึงเรื่องราวเกี่ยวกับนักโทษกลุ่มหนึ่งนะครับที่ได้ถูกจับขังไว้ในถ้ำตั้งแต่เด็กๆ โดยเขาเนี่ยถูกล่ามโซ่ไว้ให้มอง ให้ถูกล็อกมุมสายตาเนี่ยไปยังเพียงแค่ข้างหน้าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยก็จะเป็นแค่ผนังถ้ำธรรมดาเท่านั้น ทีนี้เนี่ยถ้ำนี้เนี่ยก็จะมีทางเป็นทางแสงเล็กๆ เป็นเหมือนทางหน้าต่างเล็กๆให้ได้หายใจได้นะครับ มีลมเข้ามาอยู่ข้างบนนะครับผม ส่วนถ้ำนี้เนี่ยก็จะมีแสงโผล่เข้ามาแบบเล็กๆน้อยๆไม่มาก แต่ว่าข้างบนนี้เนี่ยก็จะมีกองไฟตั้งอยู่นะครับผม แล้วกองไฟนี้เนี่ยก็จะมีมักจะมีคนเดินไปมาที่เขาถือสิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไหก็ดีโล่ปั้นดินเผาต่างๆ ก็ดี และคนที่เดินไปเดินมานี้เนี่ยพอเขาเดินไปเดินมาเนี่ยแสงจากกองไฟเนี่ยมันก็ตกกระทบผ่านคนที่เดินไปเดินมา แล้วก็ส่องมายังคนที่อยู่ในถ้ำนะครับผม ซึ่งส่องไปยังผนังถ้ำที่ที่นักโทษได้มองอยู่นะครับพอเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่นักโทษจะได้เห็นเนี่ยก็คือเห็นเงาต่างๆ เห็นเงาของสิ่งที่เกิดขึ้นในความเป็นจริงข้างนอกถ้ำนะครับผมว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในเงาที่บนผนังก็จะมีเรื่องราวต่างๆ ที่เขาเห็นเป็นเงา เขาก็จะคิดว่าสิ่งนี้ที่เขาเห็นเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่เป็นความจริงสำหรับเขา แต่ว่าพอเวลาผ่านไปนะครับผม พอมีนักโทษคนหนึ่งเนี่ยได้อาจจะหมดโทษอาจจะพ้นโทษนะครับผม แล้วเขาก็ได้ออกไปข้างนอกถ้ำ แล้วเขาก็ได้ค้นพบว่าไอ้ผนังถ้ำที่เขามองอยู่ทุกวันตั้งแต่เกิดจนเขาก่อนที่เขาจะออกมาเนี่ยเป็นเพียงแค่เงาสะท้อนเป็นภาพสะท้อนของความเป็นจริงที่อยู่ข้างนอกเท่านั้น ทำให้เขาได้เห็นว่าความเป็นจริงที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับผมจนกระทั่งสักพักหนึ่งเขาก็มีเวลาได้กลับเข้าไปในถ้ำแล้วก็ไปบอกกับเพื่อนๆที่ยังคงติดอยู่ในคุกอยู่ว่าสิ่งที่เรามองผนังถ้ำเนี่ยที่เราคิดว่ามันถูกในเวลานั้นเนี่ยมันเป็นแค่ภาพสะท้อนเท่านั้นมันเป็นแค่เงาสะท้อนจากความจริงที่อยู่ข้างหลังสิ่งที่เรามองเนี่ยมันไม่ได้เป็นความจริงแต่ก็อย่างว่านะครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับผมคนที่อยู่ในถ้ำเนี่ยก็แน่นอนครับตามสูตรก็ไม่เชื่อว่าสิ่งที่เขามองอยู่เนี่ยเป็นเป็นเรื่องหลอกลวงเป็นสิ่งที่ไม่จริงเพราะว่าเขามองสิ่งนั้นมาทั้งชีวิตอีกทั้งคนในถ้ำเนี่ยยังหาได้ว่าคนที่เพิ่งออกไปได้เนี่ยแล้วบอกว่าข้างนอกเนี่ยเป็นความจริงเนี่ยเป็นคนที่เสียสตินะครับผมและสุดท้ายนะครับนักโทษในถ้ำนั้นก็ได้ทำการฆ่าคนที่ได้ออกไปแล้วมาบอกความจริงกับเขานะครับผม เรื่องนี้สอนอะไรกับเรานะครับ นิทานของพลาโตเรื่องนี้เนี่ยสอนอะไรเราบ้างนะครับ โดยนิทานพลาโตเรื่องนี้เนี่ยก็สอนให้เราได้เห็นว่า คนทั่วไปเนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ยก็เป็นเหมือนกับนักโทษที่อยู่ในถ้ำนั่นแหละครับ พวกเขาเนี่ยคิดว่าสิ่งที่พวกเขามองสิ่งที่พวกเขาเห็นเนี่ยเป็นความจริงสำหรับเขา แต่ในความจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เงาสะท้อนของความเป็นจริงที่อยู่เบื้องหลังเขานะครับผม เป็นเพียงเงาของวัสดุสิ่งของที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นเพียงสิ่งจำลองมาของต้นฉบับจริงๆเท่านั้น นิทานเรื่องนี้เนี่ยพลาโตจะพยายามนำเสนอเราเกี่ยวกับเรื่องของแบบและมโนภาพนะครับ หรือฟอร์มและไอเดียนะครับ กล่าวคือนักโทษที่อยู่ในถ้ำเนี่ยสิ่งที่เขามองเห็นเนี่ยบนผนังเนี่ยที่เขาคิดว่าเป็นความจริงนักจริงหนาเนี่ยเป็นเพียงแค่ภาพสะท้อน เป็นเพียงแค่มโนภาพ หรือเป็นเพียงแค่ไอเดียนะครับที่พวกเขาเห็น ซึ่งสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยเป็นภาพสะท้อนมาจากข้างหลังถ้ำใช่ไหมครับ ซึ่งสิ่งที่อยู่ข้างหลังถ้ำข้างนอกถ้ำเนี่ยที่เป็นคนจริงๆเนี่ยเราเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นฟอร์มนะครับผมเป็นแบบแบบนี้เป็นความจริงนะครับผมที่ไม่ได้รับการสะท้อนใดๆ จากภาพยนตร์ชื่อดังอีกเช่นเคยนะครับผมอย่างเรื่อง The Matrix นะครับผมในฉากที่พระเอกของเรานีโอนะครับผมก็ได้ค้นพบว่าโลกที่เขาอยู่เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยที่ทุกคนเพื่อนๆที่ทำงานเขาหรือคนในโลกเชื่อว่านี่เป็นความจริงเนี่ย แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นความจริงโดยมีเพื่อนๆพระเอกนะครับได้มาบอกว่าสิ่งที่พวกเขาได้มองเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่มโนภาพ เป็นเพียงแค่สิ่งที่คอมพิวเตอร์ได้ทำการสร้างขึ้นมาเพื่อให้เรารู้สึกนึกคิดแบบนั้น ให้เราได้เห็นแบบนั้นแล้วก็เชื่อแบบนั้น แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยพวกเขาอยู่ในโลกของคอมพิวเตอร์ที่ถูกหุ่นยนต์เนี่ยจับมาขังไว้นะครับผมเพื่อเรียกเอาพลังงานไฟฟ้าจากร่างกายอะไรก็ดีก็ตามเรื่องไปนะครับผมจนกระทั่งมาถึงจุดที่เป็นฉากที่นีโอนะครับผมกับมอร์เฟียสและเพื่อนๆเนี่ยได้นั่งคุยกันในห้องนะครับผมและมอร์เฟียสก็ได้ยื่นโอกาสให้กับนีโอได้ค้นพบความจริงว่าอยากจะค้นพบความจริงไหมว่าสิ่งที่อยู่นอกถ้ำเนี่ยคืออะไรผ่านทางฉากที่มอร์เฟียสเนี่ยได้ยื่นเม็ดยาสองเม็ดนะครับผมที่เป็นเม็ดยาสีน้ำเงินกับเม็ดยาสีแดงนะครับผมเมื่อรับเม็ดยาแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะออกไปจากถ้ำได้ หรือออกไปจากโลกเสมือนจริง ออกไปจาก The Matrix นี้ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดมากๆนะครับจากภาพยนตร์เรื่อง The Matrix นะครับผมก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับผมเป็นหนังที่ดีทีเดียวนะครับ ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับรายการปรัชญาหนึ่งศูนย์หนึ่ง อี พี ที่ห้านะครับเรื่องของพลาโตแล้วก็อุปมาเรื่องถ้ำของเขานะครับเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม ถ้ามีข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและท่านผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวในวันนี้ สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ทางด้านใต้นี้เลยนะครับผมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับและทุกคลิปที่เราได้ นำการนำเสนอไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราจะได้เล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังต่อๆไปนะครับผมและพบกับรายการปรัชญาหนึ่งศูนย์ใหม่และพบกับรายการปรัชญาหนึ่งศูนย์หนึ่งใน อี พี ต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความรักในความรู้และมีปรัชญาในชีวิตนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ